สวัสดีครับร้าน เอ เซอร์วิส นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆประวัติดีๆมาฝากกันหนึ่งคันนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถของคุณลุงเจ้าของเก่าอายุเยอะแล้วนะครับผมใช้เดิมๆสภาพดีๆเลยครับคันนี้คันนี้ภายในสวยมากครับภายในถือว่าสภาพดีเลยครับผมคันนี้นะครับเป็น Honda City ปี สองพันสิบ ครับผมรถเป็นตัว V นะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับสภาพดีๆเป็นรถบ้านประวัติดีๆเลยครับผมคันนี้คุณลุงบังคับโอนให้โอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วครับผมใครได้คันนี้ไปใช้งานแบบสบายใจเลยครับได้รถประวัติดีๆนะครับผมคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยครับผมเดี๋ยวผมพามารีวิวให้ชมกันเต็มๆครับผม มาดูเริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับผมคันนี้สภาพสีผมตีไปให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับผมสีสวยรอบคันนะครับผมขัดเคลือบสปามาให้แล้วเรียบร้อยครับผมเอาไปใช้งานได้เลยครับสีสวยๆคันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม สวยๆเลยครับมีชุดแต่งมาให้พร้อม รถประวัติดีๆเลยนะครับผมคุณลุงอายุเยอะแล้วนะครับผมเจ้าของเก่าใช้เอง ใช้เดิมๆเลยนะครับผมรถสภาพดีๆ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมภาษีพรบต่อมาให้แล้วเรียบร้อยปีหกแปดเลยนะครับเอาไปใช้กันได้เลยยาวๆครับผม รถสีสวยคันนี้ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับมียางมิชลินสภาพดีๆยางดอกเต็มเลยนะครับผมยางปีใหม่ๆลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับยางยังใหม่ๆอยู่เลยครับผม รถสีสวยรอบคัน เอาไปใช้งานกันได้เลยอย่างสบายใจไม่ต้องซ่อมอะไรใดๆแล้วนะครับผมคันนี้รถประวัติดีๆเลยนะครับ และรถตอนนี้เป็นชื่อผมเองไม่ต้องห่วงครับผมเอาไปใช้งานแบบสบายใจได้เลยครับผมราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม เปลี่ยนชื่อให้คุณลูกค้า เป็นชื่อลูกค้าได้เลยครับผม รถมีชุดแต่งมาแล้วรอบคันสวยๆเลยครับรถบอดี้เดิมๆนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆเลยนะครับผม หารถใช้งานมาลองดูคันนี้ได้เลยครับผมรถสภาพดีๆสวยๆประวัติดีๆ คุณลุงใช้ดูแลอย่างดีครับผมภายภายในสวยเลยครับคันนี้ ภายในสวยสะอาดเลยครับ เก็บสปามาแล้วเรียบร้อยครับผม ภายในหอมๆกันเลยครับคันนี้ พามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างครับผมคันนี้มากับเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยปรับแต่งใดๆนะครับผมรถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่ได้ติดแก๊สครับผม รถเครื่องดีนะครับผมเกียร์ดีไม่มีปัญหาครับผมช่วงล่างดีครับเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมนะครับผม รถพร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมอะไรใดๆครับผมรถบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักใดๆนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย มาพร้อมกับยางมิชลินปีใหม่ๆ ดอกเต็มๆ ใช้งานได้เลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเอาไปเปลี่ยน คันนี้ไม่ต้องเอาไป service อะไรแล้วนะครับผม เข้าศูนย์เช็คระยะมาแล้วเรียบร้อยครับผม ได้รถสภาพดีๆ ประวัติดีๆ เราพามาชมภายในกันครับผม คันนี้ภายในผมบอกเลยว่าสวยๆ สภาพดีเลยครับ เบาะเป็นสีครีมสีน้ำตาลนะครับผม เบาะสะอาดเลยครับผม คุณลุงดูแลอย่างดีครับผม ภายในถือว่าสภาพดีเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดเหมือนเดิมๆเลยครับ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับผม เลขไมล์เดิมๆนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น กับรถปี สองพันสิบ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับผม อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เอารถไปใช้งานได้เลยครับ คันนี้รถประวัติดีๆ สภาพสวยๆ บอดี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก ภายในสวยๆ เบาะหน้าหลังไม่มีขาด กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน หารถใช้งานในครอบครัวมาลองดูคันนี้ได้เลยครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้รถสภาพดีๆ รถเดิมๆไปใช้ พร้อมยางมิชลิน สี่เส้นนะครับ ดิสเบรก สี่ล้อ ยางสภาพดีๆ เอาไปใช้งานกันได้เลย บอดี้เดิมๆเลยครับ ข้างหลังมีถาดวางของข้างหลังมาให้แล้วเรียบร้อย รถบอดี้เดิม บอดี้สวยครับผม หารถใช้งานไม่ผิดหวังครับ คันนี้ สีผมตีไปให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับผม สีโดยรวมสภาพดีครับ บอดี้เดิมๆ ได้ดิสเบรก สี่ล้อ รถใช้น้ำมันอย่างเดียวไม่ได้ติดแก๊สนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม รถร้านเรารับประกันการโอนทุกคัน หากลูกค้าไปโอนเอง หรือจะให้เราโอนเปลี่ยนชื่อให้ เราก็ยินดีครับผม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้คุณลูกค้าได้เลยครับผม เป็นชื่อลูกค้าได้เลยครับ เราบริการให้ครับผม คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ เดิมๆโรงงานครับผม ไม่เคยปรับแต่งอะไรใดๆครับผม รถสภาพดีๆ รถคุณลุงใช้เดิมๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถไม่ช้ำครับผม ไม่มีการแต่งซิ่งอะไรใดๆครับผม หารถใช้งานมาลองดูคันนี้ได้เลยครับผม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อยู่ที่ไหนเราก็จัดส่งสไลด์ให้ได้ครับผม หรือลูกค้าจะมาดูรถร้านเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม อยู่ที่เขตหนองแขมนะครับ สนใจรถไม่ต้องโอนเงินมัดจำนะครับ มาลองดูมาลองขับกันดูก่อนได้เลยครับผมว่าสิ่งที่ผมรีวิว สิ่งที่ผมรายงาน มันตรงอย่างที่ผมรีวิวไหม มาลองขับกันดูก่อนได้เลยครับ ถ้ามาลองแล้วไม่ถูกใจ ไม่โอเค ไม่ชอบ ไม่ต้องซื้อไปครับ ร้านเราไม่กดดันไม่บังคับลูกค้านะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ เข้ามาดูเข้ามาลองกันดูก่อนได้ครับ ไม่ถูกใจไม่ต้องเอาไปเลยครับ เราไม่โกรธไม่เคืองไม่ว่าอะไรกันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม มาลองขับกันดูก่อนได้ ไม่ต้องโอนเงินมัดจำครับ เอาไว้ถ้ามาลองถูกใจแล้วค่อยชำระเงินครับ ผมจะให้เราโอนเปลี่ยนชื่อให้หรือจะไปโอนเอง ก็ยินดีให้บริการนะครับผม โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้ครับผม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไหวกันที่ตรงไหนจบกันได้ที่เท่าไหร่ ลองโทรมาคุยโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผม โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก ศูนย์ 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 นะครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้ครับผม ขอบพระคุณครับ